สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เต้ มงคลกิตติ์ชี้เป้านาทีแตงโมตกน้ำจับพิรุธเงาคนและทุ่นหลุด เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเต้ มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลได้ออกมาตั้งข้อสังเกตการโพสต์เฟซบุ๊กรัวๆในเวลา 13 นาฬิการะบุว่ากำลังไปกรมเจ้าท่าขอดูบันทึก CCTV ท่าเรือเทเวศประสานรมช.คมนาคมละต่อมาเวลา 14:42 นาทีได้โพสต์ข้อความว่าตรวจภาพจากกรมเจ้าท่าแตงโมถูกโยนเวลา 21:54 นาที5วินาที 24 กุมภาพันธ์ 65 หน้าท่าเรือเทเวศจากนั้นเวลา 14:44 นาทีหนุ่มเต้ได้ไลฟ์สดพร้อมเขียนข้อความเป็นปริศนาว่าคดีเปลี่ยนสำนวนก่อนที่จะโพสต์อีกครั้งเวลา 17:14 นาทีฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุข้อความว่า #ฝากถึงลุงตู่ตั้งชุดสอบสวนหน่อย #สสเต้พระราม 7 1.1 ตั้งเป้าเป็นคดีประมาท 2.2 ตั้งเป้าเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางผมขอเป็นที่ปรึกษาชุด 2 รับรองปิดคดีได้ยุติธรรมทุกฝ่ายตอบสังคมได้ล่าสุดเต้ มงคลกิตติ์ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทุบโต๊ะข่าว AMARINTV 34 เปิดเผยว่าเดิมทีตนเห็นข่าวเรื่องวงจรปิดที่มีคนจับสังเกตที่ท่าเรือเทเวศมาแล้ว 2 วันห่างจากสะพานพระราม 8 ประมาณ 300-400 เมตรแต่ห่างจากท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ประมาณ 5-6 กิโลเมตรตนจึงลงพื้นที่ตรวจสอบดูจากกล้องวงจรปิดของกรมเจ้าท่าและร้านอาหารอินเลิฟท่าเรือเทเวศจึงพบว่ากล้องของร้านอาหารบันทึกภาพได้ 7 วันส่วนกล้องของกรมเจ้าท่าสามารถบันทึกภาพได้หลายวันทั้งนี้เมื่อลองขยายภาพและซูมดูมันชัดเจนมากขึ้นเพราะเจ้าหน้าที่ลดความเร็วของคลิปให้ช้าลงก็ทำให้เห็นว่าเรือมีลักษณะอย่างไรบ้างตนเห็นว่าเรือชะลอเล็กน้อยแล้วเอี้ยวขวาเหมือนจะดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยหรือยังตนยืนยันว่าไม่น่าใช่แสงไฟสะท้อนผิวน้ำแต่เห็นมีลักษณะการถีบบางอย่างลงจากเรือแล้วขาข้างหนึ่งเรือเท้าไปเกี่ยวและสะกิดทุ่นสีขาวหล่นลงน้ำไปด้วยถ้าตามที่ผมสันนิษฐานนะผมดูจากกล้องตอนแรกคิดว่าเป็น fake news แต่เมื่อดูแล้วที่กรมเจ้าท่าเป็นของจริงส่วนตำรวจสันนิษฐานว่าจุดพลัดตกอยู่ที่สะพานพระราม 7ก็ตรวจสอบกันไปเพราะถ้าสิ่งมีชีวิตตกน้ำและทำไมไม่ว่ายเข้าฝั่งแสดงว่าคนที่โยนลงมาหมดสติหรือไม่แล้วถ้าเทเวศน้ำลึกแค่ 3-4 เมตรมันก็ไปสอดคล้องกับดินโคลนที่ติดปากจมูกและถ้าผมเป็นคนเลวผมก็จะวางแผนทั้งหมดเพื่อให้พนักงานสอบสวนเมินทำให้ตรงจุดนี้ไม่เป็นที่สงสัยแต่ลูกทุ่นกระโดดลงน้ำเองไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรไปเกี่ยวนายมงคลกิจกล่าวนอกจากนี้ตนกำลังมองว่าพนักงานสอบสวนถูกเบนประเด็นไปที่คนชื่อแซนมากเกินไปจนลืมนึกถึงท่าเทเวศประกอบกับแซนก็เคยโพสต์ว่าบริเวณจุดดังกล่าวไม่ได้มีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับน้องแตงโม ตนจึงคิดว่าในเรื่องนี้เป็นประเด็นของสังคม ถ้าพนักงานสอบสวนบอกว่าจุดนี้ไม่ใช่จุดพลัดตกน้ำแสดงว่าตาของคนทั้งประเทศคงจะเป็นต้อกระจกกันหมดแล้ว ฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีควรสั่งการและตั้งทีมขึ้นมา2ชุดได้แก่ชุดที่1ตั้งเป้าเป็นคดีประมาทและชุดที่2ตั้งเป้าเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางแล้วตนจะขอเป็นที่ปรึกษาชุดที่2เพราะตนอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวมานาน10 กว่าปีรู้ว่าอะไรเป็นอะไรผมเข้ามาตั้งแต่วันแรกแล้วไม่ได้หิวแสงสงสัยผมจะเป็นต้อกระจกเหมือนคนทั้งหมดถ้าไม่จริงแล้วลูกทุ่นมันหล่นลงไปได้อย่างไรอย่าลืมว่าทั้ง5คนอยู่บนเรือจะพูดอะไรก็ได้แต่เราต้องมีพยานแวดล้อมอื่นๆทั้งบาดแผลที่ลึกถึงกระดูกมันสืบจากศพได้ส่วนเรื่องสถานที่ที่ผ่าพิสูจน์ศพรัฐมีระบบพวกระบบอุปถัมภ์ดังนั้นผมจะดูว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะตั้งพนักงานสอบสวนเพิ่มไหมถ้าตั้งเป็นคดีอาชญากรรมผมก็จะร้องไปขอที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และขอให้หมอพรทิพย์มาเป็นที่ปรึกษาได้หรือไม่นายมงคลกิจกล่าวทิ้งท้ายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ